เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วแมนยูนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป สามหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพโอ้โหต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเกือบตายโดยวันนี้นะครับแมนยูนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สามตัวเป็นดาบิดเดเกอานะครับคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับเป็นลิซาโดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายแบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะครับแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแดนกลางวันนี้ครับไม่มีคาเซมิโร่ครับเนื่องจากติดโทษแบนเป็นซาบิเซอร์แม็กโทมิเนแล้วก็บูโน่แฟร์นันเดสส่วนด้านหน้าวันนี้นะครับมีแรดฟอร์ดแว็กฮอร์แล้วก็จารอนซานโชเริ่มมาครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าพอแมนยูไม่มีคาเซมิโร่นะครับบอลเนี่ยแดนกลางเชื่อมกันไม่ติดเลยนะครับแม็กโทมิเนเอาไม่อยู่นะครับเรียกว่าครึ่งแรกแมนยูหาจังหวะเข้าทำฟูแล่มไม่ค่อยได้เลยส่วนฟูแล่มนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีจังหวะเกือบได้ประตูอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ไม่คมกันเองนะครับก็จบครึ่งแรกไป ศูนย์ศูนย์ พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ารูปเกมเหมือนครึ่งแรกเลยนะครับแมนยูก็ต่อบอลกันไม่ติดนะครับจ่ายบอลเสียกันเยอะเลยจนสุดท้ายนาทีที่ห้าสิบนะครับฟูแล่มขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ นะครับจากอเล็กซานดรามิโตวิชโอ้โหโคตรคมนะครับขึ้นนำแมนยูไป หนึ่งศูนย์ โอ้โหเรียกว่าพอโดนนำ หนึ่งศูนย์ นะครับเทนฮากนี่รีบแก้เกมเลยนะครับเอาแม็กโทมิเนออกนะครับส่งแอนโทนีลงไปแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเอาแรชฟอร์ดไปยืนกองหน้านะครับขยับเวคฮอตมาเล่นตัว playmaker ส่วนบูโน่นะครับก็จะขยับมาเล่นตัวกลางรับนะครับคู่กับซาบิเซอร์นะครับเรียกว่าเทนฮากนี่รีบแก้เกมเลยก็เล่นไปสักพักนะครับเรียกว่าเทนฮากแก้เกมมาดีแมนยูมาได้จุดโทษนะครับจากจังหวะที่วิลเลียนไปแฮนด์บอลหน้ากรอบเขตโทษโดยจังหวะนี้ต้องชมแอนโทนีเลยนะครับเลี้ยงจี้มาแล้วจ่ายตัดให้ซานโชสุดท้ายซานโชนะครับล็อกหลบแล้วก็ยิงไปเป็นวิลเลียนนะครับวิ่งเข้ามาแล้วเอามือปัดบอลออกไปสุดท้ายก็เรียบร้อยครับเป็นจุดโทษนะครับโอ้โหเรียกว่าทีนี้นัวกันเลยนะครับในสนามฟูแล่มก็ไม่พอใจที่เฮ้ยได้จุดโทษได้ไงไปต่อว่ากรรมการนะครับจนสุดท้ายนะครับโอ้โหฟูแล่มนะครับโดนสามใบแดงใบแดงแรกเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมของฟูแล่มนะครับไปโวยวายผู้ตัดสินสุดท้ายโดนใบแดงใบที่สองนะเป็นวิลเลียนนะครับจังหวะที่ไปแฮนด์บอลเรียกว่าก็ชัดเจนนะครับก็ใบแดงเรียบร้อยไปนะครับส่วนใบที่สามเป็นมิโตวิชนะครับเข้าไปเถียงกรรมการนะครับเถียงไม่พอแล้วเอาไหล่ไปชนกรรมการก็เรียบร้อยครับโดนใบแดงนะครับโอ้โหเรียกว่าทีนี้นะครับฟูแล่มเหลือเก้าคนนะครับยังไม่พอเสียจุดโทษอีกนะครับซ้ายเป็นบูโน่แฟนเดสนะครับซัดเข้าไปก็เรียบร้อยครับแมนยูตีเสมอ หนึ่งหนึ่งนะครับในทีที่เจ็ดสิบห้าครับโอ้โหเรียกว่าทีนี้พอฟูแล่มเหลือเก้าคนนะครับแมนยูเล่นสบายเลยฝั่งของแมนยูนี่บุกตลอดทั้งเกมนะครับจนสุดท้ายในทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับว่าห่างจากลูกแรกประมาณสองนาทีนะครับเป็นซาบิเซอร์นะครับซัดเข้าไปเป็น สองหนึ่ง นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ายิงอย่างเหนือนะครับห้วยยิงนะครับคนแอสซิสคือลุคชอนะครับแล้วก็เล่นไปสักพักนะครับสองลูกไม่พอนะครับแมนยูนะครับมาซัดลูกสามเพิ่มนะครับแล้วเป็นลูกฝังฟูแล่มเลยนะครับจากบูโน่แฟร์นันเดสนะครับซัดเข้าไปเป็น สามหนึ่ง นะครับแอสซิสโดยเฟร็ดนะครับตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาในช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกหกนะครับแล้วก็จบเกมนะครับเป็นแมนยูนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป สามหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพได้สำเร็จนะครับโดยในรอบรองชนะเลิศนั้นนะครับแมนยูมีคิวเจอกับไบรตันนะครับโดยจะแข่งในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนต้องรอดูเลยว่าแมนยูจะเข้าชิงได้หรือเปล่านะครับส่วนฝั่งทีมที่ชิงนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแมนซิตี้หรือเชฟฟิลด์ที่จะเข้ามานะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับหวังว่าจะเป็นแมนยูแล้วก็แมนซิตี้ชิงกันนะครับโอ้โหบอกเลยถ้าเป็นอย่างนี้เดือดแน่นอนนะครับขอมาถึงรูปเกมโดยรวมหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าแมนยูวันนี้นะครับพอขาดคาเซมิโร่ไปเนี่ย แดนกลางหวบเลยนะครับต่อบอลกันไม่ติดเลยนะครับครึ่งแรกต้องบอกเลยว่าแมนยูนะครับฟอร์ม drop จัดๆเลยนะครับเล่นไม่ดีเลยจ่ายเสียจ่ายพลาดกันเยอะมากแดนกลางเนี่ยเชื่อมบอลไปถึงแดนหน้าเลยเรียกว่าวันนี้งานหนักคือเกมรับเลยนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ดีนะที่ฟูแล่มไม่คมกันเองในช่วงครึ่งแรกครับไม่งั้นในแมนยูโดนไปแล้วนะครับพอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ากว่าเทนฮากจะแก้เกมนะครับต้องรอโดนไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับท้ายมาแก้เกมนะครับก็ถล่มไป สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ขอพูดถึงฟอร์มนักเตะหน่อยแล้วกันนะครับเดเกอาร์นะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าเซฟกระจุยกระจายเลยส่วนลูกที่โดนยิงเนี่ยก็เรียกว่าสุดวิสัยจริงๆนะครับส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับมาร์ติเนสแล้วก็แม็กควายนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าพอเป็นมาร์ติเนสยืนคู่แม็กควายนะครับ เรียกว่ามีเสียวตลอดเลยทางฝั่งของแม็กควายนะครับโอ้โหในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโคตรหวาดเสียวนะครับยังไม่พอนะครับนานี้ยังซัดไปอีกหนึ่งใบเหลืองในช่วงต้นเกมนะครับโอ้โหเรียกว่าไม่มีคอนเทนต์เนี่ยไม่ใช่เขาจริงๆนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาวันนี้ลุคชอแล้วก็วันบิสซาก้าเริ่มที่ลุคชอก่อนแล้วกันนะครับวันนี้จัดไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับส่วนวันบิสซาก้าวันนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าเกมรับเนี่ยเจอนักเตะฟูแล่มเผาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แดนกลางวันนี้นะครับเริ่มที่แม็กโทมิเน่เลยโอ้โหเรียกว่าหนักเลยนะครับพอลงตัวจริงนะครับเล่นไม่ออกเลยครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยหายเกือบทั้งเกมเลยนะครับพอได้บอลก็จ่ายเสียนะครับเรียกว่าผิดพลาดเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับแม็กโทมิเน่นะครับส่วนซาบิเซอร์นะครับก็เรียกว่าเงียบอยู่เหมือนกันในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยนะแก้เกมนะครับก็ซัดไปหนึ่งประตูแต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเล่นดีเลยนะครับสุดท้ายจัดไปหนึ่งประตูนะแล้วก็เป็นประตูแรกของพี่แกในสีเสื้อแมนยูอีกด้วยนะครับยังไม่พอนะครับพี่แกเป็นนักเตะออสเตรียคนแรกนะครับที่ประตูให้แมนยูอีกด้วยนะครับสำหรับซาบิเซอร์นะครับและอีกคนนะครับบรูโน่เฟรนันเดสนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟิตจริงๆนะครับคนนี้ทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงโหดจริงๆครึ่งแรกอาจจะมีแผ่วๆแต่พอมาครึ่งหลังนะครับเทนฮากเล่นเป็นตัวกลางรับนะก็ถือว่าเล่นได้โอเคเลยแล้วก็ในช่วงท้ายเกมมีจังหวะสั่งเพื่อนนะครับบอกเฮ้ยคนนู้นวิ่งมาตรงนี้คนนี้วิ่งมาตรงนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าผู้นำจัดเลย
แล้วก็ทีเด็ดวันนี้เลยนะครับจัดไปอีกสองประตูนะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดส
แล้วก็แดนหน้าวันนี้นะครับเริ่มที่มาคาร์ฟอร์ดก่อนแล้วกันวันนี้อาจจะไม่มีประตูนะครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมแล้วก็ป่วนนักเตะฟูแล่มได้เยอะอยู่เหมือนกันสำหรับมาคาร์ฟอร์ดนะครับและอีกคนนะครับจาดอนซานโชนะครับโอ้โหต้องบอกว่าในช่วงครึ่งแรกครับอาจดูเงียบๆ drop ๆไปหน่อยนะครับแต่พอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหเล่นดีเลยนะครับจนสุดท้ายนะครับเรียกจุดโทษให้แมนยูได้สำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้นักเตะฟูแล่มนะครับโดนไปถึงสองใบแดงด้วยกันเรียกว่าเป็น key หลักสำคัญของเกมนี้เลยนะครับสำหรับจาดอนซานโชก็หน้าเป้าวันนี้อย่างวาวเวกฮอสนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่านอกจากลูกขยันพี่แกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยยิงไม่คมเลยนะครับเรียกว่ายิงไม่เหมือนกองหน้าเลยสำหรับวาวเวกฮอสนะครับแล้วก็ตัวสำรองวันนี้นะครับแอนโทนีนะครับ เรียกว่าลงมาเนี่ยจี๊ดจ๊าดเลยปวดนักเตะฟูแล่มเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับมีจังหวะเกือบได้ประตูด้วยนะครับแล้วก็อีกคนนะครับเฟสนะครับที่ลงมาช่วงท้ายเกมนะครับต้องบอกเลยว่าลงมาปิดเกมที่แท้ true เลยนะครับลงมาใจโบโน่ยิงไป สามหนึ่งสำหรับเฟสนะครับโดยรวมเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแมนยูนะครับรอดตัวอย่างหวุดหวิดนะครับเกือบแพ้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณทางฟูแล่มเลยนะครับที่มาเสียใบแดงถึงสองใบด้วยกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูที่เข้าไปเจอกับไบรตันเนี่ยจะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบชิงได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ